เอาซะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการแก้ TPM เข้า เกม Valorant ไม่ได้นะครับ คือเราไปเปิด TPM ไว้แล้ว เข้าเกม Valorant แล้วมันขึ้นว่า TPM ให้คุณไปเปิด TPM อะไรแบบนี้นะ ก็เราจะมาบอกวิธีในการแก้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่ามันจะขึ้นเหมือนกับทุกคนไหมที่เป็นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมล็อกอินด้วย Facebook เลยนะครับ โอเคผมเข้าให้ดูนะ โอเคตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับ มันบอกให้เราไปเปิดอะไรไม่รู้นะก็ แล้วเกมมันก็จะขึ้น มาแบบนี้นะครับ ก็ เราไปดูวิธีในการแก้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดตอนแบบไปอยู่หน้าไบออสเลยนะครับ
โอเคเราก็จะไป restart คอม โอเคครับเดี๋ยวผมจะไป restart คอมพิวเตอร์เลยนะครับ restart นะครับ โอเคแล้วก็เตรียมกด F2 ไม่ก็ delete นะของผมเป็นบอร์ด Aorus นะครับ เนี่ย Memory อ่ะ นี่ไงครับ คือผมเปิดไว้แล้วเนี่ยผมกดไว้ install หมดเลยนะครับ นะผมกด install ไว้หมด แล้วมันก็ขึ้นนะ โอเค ใครที่เป็นบอร์ด Aorus ก็สามารถเข้ามาตามผมได้นะครับ คือมันจะให้ไปอยู่หน้าบูธนะ แล้วก็ มาที่ CSM นะครับ แล้วมันเป็น install อยู่นะครับก็ กด enter แล้วก็ให้มันเป็น ไอ อันบนนะ เดี๋ยวเมาส์บังนะครับ ก็กด enter นะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมาขึ้นเป็นตัวบูตอันนี้ครับ ให้เรามาตรงนี้นะ ที่มันเป็นบูตตรงเนี้ย กด enter นะครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็น อันนี้ไว้อยู่นะครับแล้วก็ให้เป็น install นะครับ โอเคครับ กดโอเคครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับเป็น boot mod ไออะไรไม่รู้ครับกด enter ครับแล้วก็กด custom นะครับ โอเคแค่นี้ก็ แก้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราลองไปเข้าเกมดูเลยนะครับ
โอเคตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็ลองเข้าเกม Valorant อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบเมื่อกี้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะล็อกอินด้วย Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ปิดเลย ดูนะว่ามันจะขึ้นอีกรอบไหมนะครับ เดี๋ยวรอมันบูตเข้าเกมก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ลองดูแล้วนะครับว่ามันไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ในโหมดฝึกซ้อมนะครับ ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเล่นได้ตามปกติไหมนะครับ คือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะ ก็ผมก็โหลดมาเล่นแค่นั้นแหละแบบไม่มีเกมอะไรเล่นก็ลองเล่น Valorant ดูนะ โอเคผมก็ มันก็ไม่หลุดนะ เอาจริงมันหลุดตั้งแต่ตอนเข้าเกมแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปเปิดหรือไม่ได้ไปปิดอันนั้นไว้นะครับ เล่นได้ปกติเลย แต่ทำไมผมรู้สึกว่าภาพมันขาดขาดวะ น่าจะเป็นเพราะ CPU น่าจะทำงานหนักแล้วก็ ใช่ผมใช้ CPU ในการ record เกม Valorant แล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบภาพขาดขาดนะ ภาพมันขาดขาดนะครับ โอเคผมก็ได้ลองเล่นไปสักพักนะครับ ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้น TPM อีกนะครับ ก็ถือว่าแก้ได้นะ ก็ลองเล่นแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ